สวัสดีครับ วันนี้ ธนาคารออมสินปล่อยวงเงินกู้สูงสุดถึง สองแสน บาท ในสินเชื่อประชาชนสุขใจ ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ ให้วงเงินสูงสุดถึง สองแสน บาทต่อคน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพและชำระสินเชื่ออื่นๆ โดยให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ สองแสน บาท สำหรับรายละเอียดของ สินเชื่อรายได้ประจำสุขใจมีดังนี้ ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคาร ประชาชนทุกประเภทกับจำนวนเงิน ที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศกำหนด การชำระเงินกู้ ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท ชำระคืนภายใน สาม ปีหรือ สามสิบหก งวด รายละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ชำระคืนภายใน ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด รายละแสนถึง สองแสน ชำระคืนภายใน แปด ปีหรือ เก้าสิบหก งวด คุณสมบัติผู้กู้ เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น กลุ่มลูกจ้าง พนักงานโรงงาน บริษัทเอกชน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อย กรณีกู้ผ่านหน่วยงานภาครัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ ต้องมีอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป กรณีเป็นบริษัทเอกชน ต้องมีอายุงานตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป เป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระกู้ ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ เปิดบัญชีเงินฝากเพื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นกู้ หน่วยงานเป็น ผู้ประสานงานควบคุมดูแล การหักเงินเดือน หรือเงินอันพึงได้และเก็บรวบรวมเงินชำระหนี้ค่างวดของผู้กู้ในสังกัดของหน่วยงานนำส่งธนาคาร ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน ใครที่คิดจะกู้ก็ไปติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ครับ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ขอให้กู้กันผ่านทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ